ดีครับสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกและปลอดภัยนะครับผมขอแนะนำร้าน CookieLand Shop นะครับร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายเติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop นะครับอย่าลืมไปอุดหนุนกันนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ
สวัสดีครับ เจอกันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ผมก็จะมาจัด top สิบ ซี บี ที่ดีที่สุดในเกมในความคิดผมนะครับ ก็จะเป็น ซี บี ที่เน้นใช้งานจริงๆในเกมเลยนะครับ ว่าตัวไหนพลังยังไง ตัวไหนพลังน้อยแต่เล่นในเกมคือโคตรเก่ง อันนี้ก็จะมีผสมผสมมาด้วยนะครับ จากประสบการณ์ของผมนะครับ แล้วก็เพื่อเลือกนักเตะกองหลังที่ดีที่สุดสำหรับทีมของทุกคน อันนี้ผมก็จะแนะนำเลย สิบ ตัวนี้คือ the best เลยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูอันดับ สิบ กันเลยนะครับ อันดับ สิบ นะครับ ก็ยกให้เป็นเจอร์เกนโคเลอร์นะตรงหลังตำนานของเยอรมันนะครับ ตัวนี้เลยส่วนสูงเนี่ยร้อยแปดสิบหกหนักไปสี่ครับ ก็ตัวค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะ สูงใหญ่อะไรครับ แต่ก็จะมีข้อเสียเรื่องของความเร็วที่เปิดมาค่อนข้างที่จะน้อยนะ เก้าสิบเอ็ด นะครับ แล้วก็เรื่องของพลังเกมรับกับร่างกายคือโคตรดีนะ เปิดมา หนึ่งร้อยแปด หนึ่งร้อยเจ็ด ก็โคเลอร์เนี่ยแนะนำเลยนะครับ เพราะว่าราคามันค่อนข้างที่จะไม่แรงครับ เม็ดส้มเนี่ยประมาณ สี่ร้อย เอ็ม นะครับ ส่วนเม็ดแดงประมาณ สามร้อย กว่านะครับสามร้อยห้าสิบเนี่ยประมาณนี้ ส่วนพลังแฝงอ่ะก็เหมาะกับกองหลังอยู่แล้วครับ มีเนเทเกิลหม่งลูกทรงพลังก็คือสามารถเสียบสไลด์ได้ค่อนข้างแม่น แล้วก็ลูกอากาศเนี่ยก็เล่นได้ดีด้วย แล้วก็ work rate ค่อนข้างที่จะโอเคเลยสำหรับกองหลังนะ patch นี้นะครับ ก็เป็นแบบกลางสูงนะครับ ส่วน ถ้าเราจะอัพพวกกองหลังเนี่ยแนะนำอัพเป็นแบบนี้เลยนะครับ ก็ทุกตัวเลยนะที่ผมแนะนำสิบอันดับก็อัพอย่างนี้เวลสามนะครับ ตั้งรับนะครับ แล้วก็จะเป็นกำแพงเซนเตอร์หยุดเกมเวลหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดเป็นเม็ดส้มก็บวกเป็นกล้ามเวลหนึ่งไปเลยครับ ส่วนถ้าเกิดเป็นเม็ดส้มเทนสามสิบเนี่ยก็พลังค่อนข้างที่โอเคเลยสมง speed เนี่ยถือว่าสวยอยู่นะ เพราะว่าในเกมเราตอนนี้ไม่มีกองหลังตัวไหนตามกองหน้าทันนะครับ ถ้าเกิดเราไม่เอาแบ็คที่เล่นเซนเตอร์ได้นะครับ ก็ เรื่องของพลังเกมรับแล้วสภาพร่างกายคือโคตรดีนะ เรียกว่าหลักร้อยเจ็ดสิบเลยนะ ตัวนี้ค่อนข้างที่จะเข้าบอลดี แล้วก็เบียดกระทะเนี่ยอะไรค่อนข้างที่จะโอเคอยู่เลยครับ แล้วก็สมเหตุสมผลกับราคาค่อนข้างที่จะถูก ก็ยกให้เป็นอันดับสิบเลยนะครับ เอ ไอ เนี่ยผมว่าดีมากๆนะ เล่นลูกกาอากาศเนี่ยผมว่าสบายสำหรับโคเลอร์ยกให้เป็นอันดับสิบเลยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูอันดับเก้ากันครับ อันดับเก้าครับ ก็ยกให้เป็นกอมปานีนะ ส่วนสูงเนี่ยร้อยเก้าสิบหนักแปดสิบห้านะกอมปานีก็จะเล่นเล่นอารมณ์แบบซาลิบานะครับ แต่ตัวเนี้ยซาลิบาตัวใหม่มันมันยังไม่มี มันจะทรงๆเดียวกันครับ เหมือนซาลิบาแย่งบอลดักบอลเก่งนะ รูปร่างสูงร้อยเก้าสิบ แปดสิบหนักแปดสิบห้าเนี่ยพอๆกันเลยนะครับ แล้วก็พลังแฝงเนี่ยตัวนี้ก็จะมีแค่เนเทเกิลนะครับ ราคาก็ค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะ รับได้อยู่สำหรับ สี่ร้อย เอ็ม เม็ดแดงก็สามร้อยนิดๆนะครับ แล้วก็ค่าพลังเนี่ยอย่างที่บอกความมุมความไวเนี่ยมันไม่ดีเลย แต่ถ้าเล่นในเกมจริงๆกองหน้าถ้ามันได้วิ่งอ่ะคือตามไม่ทันเราก็อาศัยดักบอลให้มันแบบแม่นยำแล้วก็ดักให้ถูกนะครับ เรื่องของพลังเนี่ยคือกอมปานีแข็งแรงมากๆครับ แล้วก็ เอ ไอ การแย่งบอลเนี่ยดีมากๆ เล่นลูกกาอากาศอะไรเนี่ยค่อนข้างที่จะดี สามารถทำประตูในการเตะมุมค่อนข้างที่จะบ่อยครั้งนะ ก็เป็นตัวเลือกหนึ่งก็เป็นอันดับเก้าที่ค่อนข้างที่จะสนใจ แล้วก็ราคาค่อนข้างที่จะย่อมเยา แล้วก็พลังเกมรับค่อนข้างที่จะสูงนะครับ หนึ่งร้อยเจ็ด นะครับ ก็ใครที่ชื่นชอบซาลิบาอยากอัพ โอ วี อาร์ เนี่ยผมว่ากอบานีเป็นทางเลือกได้ค่อนข้างที่จะดีเลย ส่วนเม็ดส้มเวลสามสิบเนี่ยพลังเนี่ยค่อนข้างที่จะสวยนะเกือบหนึ่งร้อยหกสิบนะครับ เรื่องของพลังเกมรับ แล้วก็สภาพร่างกายหนึ่งร้อยสี่ สิบ นะครับแล้วก็การเลี้ยงบอลเนี่ยหนึ่งร้อยสิบเจ็ด นะจริงๆมันก็จะมีเฟอร์ดินานด์อีกตัวเฟอร์ดินานด์โคเลอร์กอบานีเนี่ยมันใกล้ๆกันมากครับยกให้เป็นอันดับสิบอันดับเก้านะก็จะมีเฟอร์ดินานด์อีกตัวนะผมจะก็จะเอาไม่เข้ามานะครับเฟอร์ดินานด์เนี่ย work rate มันจะมึนๆหน่อยแต่เวลาเราบังคับเราวิ่งไล่เนี่ยคือเบียดดีมากๆนะก็คือเป็นอีกทางเลือกหนึ่งแล้วกันครับสำหรับเฟอร์ดินานด์นะครับที่เป็น work rate แบบกลางๆตัวนี้ก็ยกให้เป็นอันดับเก้าเทียบเท่ากับเฟอร์ดินานด์แล้วก็อ่าโคเลอร์นะตัวจริงๆมันเบียดกันมากๆครับแต่จริงๆอ่ะโคเลอร์อ่ะคนอ่ะเล่นสนใจค่อนข้างที่จะน้อยจริงๆอ่ะโคเลอร์เข้าสกัดอะไรเนี่ยคือโคตรดีเรียกว่าเป็นเป็นเป็นตัวที่ค่อนข้างที่จะสนใจค่อนข้างที่จะน้อยเลยก็เป็นอีกตัวเลือกอันดับสิบของโคเลอร์นะที่ผมแนะนำก็อันเนี้ยถ้าใครชอบกอบานีหรือโคเลอร์ผมว่าเก่งคล้ายๆกันเลยครับแล้วแต่เราชอบเลยนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูอันดับแปดกันเลยนะครับ อันดับแปดนะครับผมก็ยกให้เป็นฟาบิโอคานาวาโรนะกองหลังอิตาลีนะครับก็ส่วนสูงเนี่ยค่อนข้างที่จะตัวเล็กนิดนึงนะครับส่วนสูงเนี่ยหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกนะเจ็ดสิบสี่นะครับแต่เรื่องของการยืนตำแหน่งเนี่ยค่อนข้างที่จะดีเลย work rate คือต่ำสูงมีพลังแฝงร่างกายแข็งแกร่งใน tackle แล้วก็ความเป็นผู้นำนะครับส่วนราคาเนี่ยเม็ดส้มแบบสาม สามร้อยเกือบถึงสี่ร้อยนะครับสามร้อยปลายๆนะครับส่วนเม็ดแดงเนี่ยประมาณ ยี่สิบเก้า หรือ สามร้อย เอ็ม นะครับก็ตัวนี้ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่ใครเล่นกองหลังไม่เก่งอยากหากองหลังที่มีความคล่องตัวสูงบังคับง่ายแย่งบอลเก่งเนี่ยคานาวาโรเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นตัวที่ค่อนข้างที่จะน่าสนใจนะครับส่วนหน้าแรกเนี่ยพลังเกมรับเนี่ยคือจะเวอร์กว่าคนอื่นนะเรื่องของพลังเกมรับคือหนึ่งร้อยเก้าสภาพร่างกายเนี่ยหนึ่งร้อยสี่แล้วก็ความไวเนี่ยเก้าสิบสี่ค่อนข้างที่จะเหมาะกับมือใหม่ที่บังคับเกมรับไม่ค่อยเก่งอะไรเงี้ยกองหลังนะก็คานาวาโรเนี่ยค่อนข้างมีความคล่องตัวสูงนะครับตัวนี้ก็อยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างจะบังคับง่ายแล้วก็ เอ ไอ ฉลาดมากแล้วในการแย่งบอลแต่ก็จะมีข้อเสียในเรื่องของลูกกลางอากาศก็คือเป็นจุดอ่อนเลยก็คือส่วนสูงมันเนี่ยหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกเวลาถึงค่าพลังการกระโดดมันจะเยอะประมาณหนึ่งร้อยแปดเนี่ยแต่เล่นจริงๆในเกมก็กระโดดไม่ถึงครับเวลาโดนเบียดนะครับเวลาเจอฟานไดซาลิบาอะไรพวกนี้ครับแย่งหม่งอะไรผมว่าสู้ไม่ได้อยู่ดีครับค่อนข้างที่จะสู้ยากนอกจากจะฟุกๆแล้วก็เคลียร์ออกไปได้นะครับก็จะมีข้อเสียเรื่องนี้เรื่องเดียวแต่การยืนตำแหน่งและการแย่งบอลหรือว่าวิ่งเบียดเนี่ยคือโคตรฉลาดแล้วสำหรับคานาวาโร่นะครับส่วนเม็ดส้มเวลาเรา train เวลสามสิบเนี่ยพลังเกมรับคือเวอร์มากอ่ะหนึ่งร้อยหกสิบนะก็คือก็มันจะทำให้ไอตัวนี้ค่อนข้างที่จะฉลาดแล้วก็แย่งบอลเก่งความคล่องตัวก็เยอะด้วยครับบังคับง่ายนะครับแล้วก็ความลงความเร็ว speed ต้นเนี่ยค่อนข้างจะดีครับเปิดมาหนึ่งร้อยสิบห้าเนี่ย speed ต้นหนึ่งร้อยยี่สิบก็เป็นตัวที่เล่นคุมหลังค่อนข้างที่จะง่ายครับแต่ก็จะมีข้อเสียในเรื่องของลูกอากาศเช่นกันนะครับก็ตัวนี้ก็เป็นทางเลือกอีกตัวหนึ่งครับก็ยกให้เป็นคานาวาโรเป็นอันดับแปดนะครับ ส่วนอันดับเจ็ดนะก็ยกให้เป็นเปาโลมาวินี่นะที่ โอ วี อาร์ เก้าสิบเก้า นะครับตัวนี้ทุกวันนี้ก็ยังเล่นได้อยู่แต่ช่วงพักหลังๆตั้งแต่กิจวันครบรอบเข้ามาเนี่ยผมรู้สึกว่าน้ำเมามันเปลี่ยนไปครับด้วยกองหน้าหรือว่ากองกลางที่เข้ามาใหม่ๆเนี่ยทำให้เหมือนน้ำเมามันดูแบบไม่เก่งเหมือนแต่ก่อนครับแต่ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างจะเก่งและรับได้นะครับส่วนราคาเนี่ยค่อนข้างที่จะโอเคนะสำหรับ สามร้อย เอ็ม ได้กองหลังระดับท็อปแล้วก็มีอาจจะมีจังหวะมึนบ้างแล้วก็ อาจจะมีจังหวะเอ๋อบ้างเวลาวิ่งเข้าไปเบียดเงี้ยบางทีก็เวลาจังหวะเขายิงเงี้ยก็ปล่อยให้เขายิงเวลาเบียดก็เบียดเขาไม่ล้มเนี่ยมันเป็นช่วงพักหลังๆนะส่วนส่วนสูงเนี่ยกับน้ำหนักอะไรเงี้ยผมว่ารูปร่างค่อนข้างจะโอเคเลยน้ำมันก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะแย่งบอลเก่ง เอ ไอ ดี แต่ก็ยังแอบมีจังหวะเออๆอยู่ในบางครั้งนะครับก็ต้องลุ้นให้มีน้ำมันตัวใหม่มานะครับแล้วก็ work rate เนี่ยดีอยู่แล้วกลางสูงนะครับแล้วก็ทางแฝงก็เน้น tackle เล่นเบอร์ทีมนะครับก็น้ำมันเนี่ยมันจะเก่งในเรื่องของการวิ่งเบียดถ้าส่วนใหญ่ครับแต่หลังๆเนี่ยคือเบียดแล้วมึนครับบางบางจังหวะมึนถ้าใครเล่นอยู่ก็จะรู้นะครับส่วนค่าพลังเนี่ยค่อนข้างที่จะสวยอยู่นะครับเล่นได้แบบยาวๆเลยพลังเกมรับคือหนึ่งร้อยหกนะ โอ วี อาร์ น้อยแต่พลังเกมรับหนึ่งร้อยหกเทียบกับตัวตัวใหม่ๆได้เลยนะครับเนี่ยพลังเกมรับหนึ่งร้อยหกสภาพร่างกายเก้าสิบสี่นะครับก็อัพเหมือนเดิมนะส่วนพลังงานของน้ำน้ำมันเนี่ยค่อนข้างเยอะเลย สี่จุดห้า คือวิ่งไล่ก็จะเป็นแบบสายวิ่งไล่ไล่หวดอย่างที่ผมบอกนะก็จะวิ่งเบียดอะไรเงี้ยประมาณนี้นะครับส่วนเม็ดส้มเวลสามสิบเนี่ยมันพลังก็ค่อนข้างที่จะสวยอยู่นะครับพลังเกมรับยังโอเคอยู่ก็ยังเหมาะอยู่ยังเล่นได้อยู่ครับอ่าหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดสภาพร่างกายหนึ่งร้อยสามสิบสี่ความความเร็วเนี่ยก็ยังโอเคอยู่นะก็เป็นเป็นอีกทางเลือกสำหรับคนงบน้อยแต่ โอ วี อาร์ ไม่สูงแต่ใช้งานได้จริงจริงๆครับก็ตัวนี้ค่อนข้างจะเก่งอยู่เหมือนกันครับก็ยกให้เป็น น้ำมันนี่เลยนะครับตัวนี้ก็ยังดีอยู่นะยังดีอยู่นะ ส่วนอันดับหกนะครับผมก็ยกให้เป็นเวอร์กิลฟานไดที่ โอ วี อาร์ เก้าสิบเก้า นะพลังเนี่ยมันอาจจะดูตกไปแล้วแต่เล่นในเกมจริงๆคือมันค่อนข้างที่จะ meta แล้วก็ เอ ไอ เนี่ยยังฉลาดอยู่แต่บางครั้งก็อาจจะมีมึนๆในบางจังหวะนะครับแต่โดยรวมแล้วยังเก่งอยู่ครับเล่น top ลง top rank แล้วก็นักแข่งเนี่ยก็เลือกใช้งานค่อนข้างที่จะเยอะเลยด้วยส่วนสูงเนี่ยหนึ่งร้อยเก้าสิบสามหนักเก้าสิบสองก็คือเป็นกองหลังที่อ่าถ้าเกิดนาทีนี้ถ้าตัวสูงๆใหญ่ๆแบบนี้ผมว่าไม่ค่อยมี มีแต่น้ำหนักประมาณ แปดสิบ กว่าอะไรเงี้ย แต่ฟานไดเนี่ยคือสูงแล้วก็ใหญ่ด้วย แล้วก็เบียดได้สบายๆ ด้วยสัดส่วนของมันของฟานไดเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นตัว meta เลยนะครับ แล้วก็พลังแฝงเนี่ยค่อนข้างที่ดีเลยนะครับ มีมงลูกทรงพลังความเป็นผู้นำ แล้วก็ส่งไกล work rate ก็โอเคด้วยครับกลางสูงนะครับ ส่วนราคาเนี่ยค่อนข้างที่จะถูกนะ สามร้อย เอ็ม สำหรับเม็ดส้ม เม็ดแดงก็ สองร้อย นิดๆ แนะนำให้ซื้อเม็ดส้มไปเลยครับ ก็ค่อนข้างที่จะโอเคเลย ส่วนข้อเสียของฟานไดผมว่าพลังงานมันน้อยนะครับ แล้วก็เรื่องของความไวปกติเลย แต่เรื่องของการ tackle เนี่ยเราไม่ต้องไปดูพลังมันนะ พอเล่นในเกมจริงๆกับฟานไดมันเก่งครับ เบียดเก่ง เบียดได้ทุกตัวครับ เรียกว่าเบียดได้ทุกตัวนะครับ บางจังหวะอาจจะโดนอาณาชนกระเด็น เพราะว่ามันเออครับ เพราะว่าเรื่องของ โอ วี อาร์ ด้วยครับ แล้วก็เป็น stat เก่าด้วยครับ เริ่มเก่าแล้ว ส่วนถ้าเรา train แนะนำให้เป็นเม็ดส้มอย่างที่ผมบอก ถ้าเกิดมัน train เม็ดส้มเวลสามสิบแบบมันจะค่อนข้างที่จะเบียดกับกองหน้าสมัยใหม่ได้ แล้วก็ปีกสมัยใหม่ได้นะครับ เนี่ยก็วิ่งประมาณ หนึ่งร้อยสิบสาม เนี่ยพลังเกมรับเนี่ยหนึ่งร้อยห้าสิบสี่ แล้วก็ถ้าร่างกายเนี่ยโอเคอยู่แล้ว บวกกับรูปร่างสูงใหญ่ด้วยครับ ก็จะเป็นตัวที่ค่อนข้างจะ meta เล่นลูกกลางอากาศเนี่ยค่อนข้างที่จะเก่งเลยสำหรับฟานไดก็ยกให้เป็นอันดับหกนะ ณ ตอนนี้นะยังเล่นได้อยู่นะครับสำหรับฟานไดแล้วก็นักคงนักแข่งหรือว่า top rank เนี่ยเขาก็เลือกใช้งานในเล่นในโหมด Head to Head ซะส่วนใหญ่ด้วยนะครับ ก็ราคาค่อนข้างจะย่อมเยาเนี่ยก็ยกให้เป็นฟานไดอันดับหกนะครับ ส่วนอันดับ ห้า ผมก็ยกให้เป็นอ่าสล็อตเตอร์แบ็กนะ อันนี้ก็ส่วนสูงอะไรเนี่ยโอเคเลยส่วนสูงน้ำหนักน้ำหนักค่อนข้างที่จะสูงใหญ่ แล้วก็โดน buff มาใหม่ด้วยครับ ก็คือมีการปรับเปลี่ยน work rate ถ้าเป็นสล็อตเตอร์แบ็กร่างเก่าๆเนี่ยจะเป็นแบบแบบ work rate สูงๆสล็อตเตอร์แบ็กจะเป็นกองหลังสายชนนะครับ ก็คือสายสามารถวิ่งชนวิ่งเบียดอะไรเนี่ยได้นะครับ แล้วก็เล่นลูกกลางอากาศได้ดีด้วย พลังแฝงเนี่ยค่อนข้างที่จะโอครบเครื่องเลยเน้น tackle หม่งลูกทรงพลังนะครับ work rate ก็กลางสูงนะครับ ส่วนราคาเนี่ย สี่ร้อยหกสิบเอ็ด เอ็ม นะครับ หรือว่า สี่ร้อยหกสิบห้า สี่ร้อยหกสิบเจ็ดเนี่ยประมาณนี้ ส่วนเม็ดแดงเนี่ยมันจะอ่าประมาณ สามร้อยหกสิบนะอยู่ที่ rate ประมาณนี้นะครับ ส่วนค่าพลังเนี่ยถ้าเราดูช่วงต้นเนี่ยพลังฝีเท้าเนี่ยอาจจะดูน้อยนะครับ แล้วก็พลังเกมรับกับสภาพร่างกายเนี่ยโอเคเลยถือว่าผ่านเลย แต่ถ้าเราดูไส้ในเนี่ย อ่าเรื่องของ speed ต้นของสล็อตเตอร์แบ็กเนี่ยค่อนข้างที่จะดีเลยเปิดมา เก้าสิบสี่ นะจริงๆค่อนข้างเปิดมาดีเลยนะครับ แต่ด้วยอ่าอ่าพลังอ่าเกมรับเนี่ยกับสภาพร่างกายทำให้สล็อตเตอร์แบ็กเนี่ยเล่นลูกกลางอากาศได้ดี แล้วก็วิ่งเบียดอะไรเนี่ยดีด้วยโดดบวกกับส่วนสูง แล้วก็น้ำหนักสัดส่วนเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นกองหลังที่เข้าปะทะดี แล้วก็แย่งบอลเนี่ยเก่งเลยนะครับแต่จะมีข้อเสียในเรื่องของพลังงานเท่านั้นเองผมว่าพลังงานมันน้อยไปหน่อย ส่วนถ้าเกิด train สามสิบเนี่ยผมว่าโอเคนะสำหรับเม็ดส้มก็วิ่งประมาณเป็น speed ต้นเนี่ยประมาณร้อยกว่านะร้อยสิบแปดเลยนะครับพลังเกมรับก็ร้อยห้าสิบเจ็ดสภาพร่างกายก็ดี แล้วก็สามารถหากินกับลูกเตะมุมได้ครับสล็อตเตอร์แบ็กเนี่ยกระโดดโคตรสูงนะร้อยหกสิบไอ้ร้อยห้าสิบเลยนะครับลูกกลางอากาศเนี่ยสามารถทำประตูให้เราค่อนข้างจะบ่อยครั้งนะก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งสำหรับอันดับห้านะก็ยกเป็นสล็อตเตอร์แบ็กนะครับ ส่วนอันดับ สี่ ผมก็ยกให้เป็นวิดิตนะ ส่วนสูงน้ำหนักเนี่ยโหถือว่าสูงใหญ่เหมือนเดิมครับเนี่ยครับพลังงานโอเคด้วยนะ สี่จุดห้า นะครับแล้วก็พลังเกมรับสภาพร่างกายแบบโอ้โหเรียกว่าเหมาะสมนะครับแล้วก็รูปร่างเนี่ยโอเคเลย แล้วก็พลังแฝงก็จะเป็นเนตเกิลหมวงลูกโซลังเล่นเพื่อทีมค่อนข้างเยอะครบเครื่องนะครับ work rate คือกลางสูงนะครับข้อเสียของวิดิตเลยก็คือความคล่องตัวครับผมว่ามันไม่ค่อยคล่องตัวขนาดนั้น แต่เรื่องของการเบียดปะทะเล่นลูกกลางอากาศ หรือว่าการแย่งบอลก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่อยู่ในระดับ top ครับค่อนข้างที่จะเหมาะสมสำหรับ meta นี้ ส่วนราคาเนี่ยห้าร้อยกว่าล้านนะสำหรับเม็ดส้มนะครับส่วนเม็ดแดงประมาณสี่ร้อยหกสิบล้านเนี่ยอยู่ rate ประมาณนี้นะครับก็วีดิตเนี่ยผมว่าไว้ใจได้อยู่ เพราะว่าพลังเกมรับไส้ในเนี่ยเปิดมาร้อยสิบ ร้อยสิบ ร้อยสิบสาม ร้อยสิบเนี่ยค่อนข้างที่จะหลายอย่างเลย เรื่องของการประกบแล้วก็เรื่องของการหม่งนะครับก็พลังเนี่ยสวยอยู่เนี่ยอย่างที่ผมบอกแล้วความว่องไวมันน้อยครับนอกนั้นคือดีหมดเลยนอกนั้นคือดีหมดเลยความลงความเร็วเนี่ยก็โอเคนะเก้าสิบ เก้าสิบสองอะไรเงี้ยถ้าถ้าเป็นเม็ดส้มเนี่ยพลังก็จะสวยกว่านี้นะครับเม็ดส้มเนี่ยสังเกตนะครับก็เรื่องของอ่าเรื่องของความไวเนี่ยดีขึ้นมาหน่อยนิดนึงแล้วก็พลังเกมหน้าแบบหลักร้อยหกสิบเลยนะครับสภาพร่างกายเนี่ยไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องพูดถึงนะครับเพราะว่ารูปร่างมันค่อนข้างจะโอเคเล่นลูกกลางอากาศก็ได้นะครับแต่จะมีข้อเสียความว่องไวแล้วก็พลังงานที่ค่อนข้างจะไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะครับถึงจะเป็น สี่จุดห้า ดาวแต่พลังงานก็ประมาณ แปดสิบครับถ้าเกิดให้วิดิตวิ่งหวดหวดบ่อยๆเนี่ยผมว่าหัวแดงแนะนำให้เล่นวิดิตแบบว่าดักบอลแล้วก็วิ่งชนเนี่ยผมว่ารูปร่างแล้วก็พลังเกมรับเนี่ยมันมันเหมาะกับวิ่งชนแล้วก็แย่งสกัดมากกว่า ไม่เหมาะกับเอาการเอามาวิ่งแบบไล่กองหน้าแบบยาวๆ มันจะมีข้อเสียในเรื่องของพลังงานนะครับก็ตัวนี้ก็ยกให้เป็นอันดับสี่นะตอนนี้เลยนะครับสำหรับวิดิตนะครับส่วนอันดับสามนะครับก็จะเป็นตูรามนะครับก็จะเป็นแบ็คขวามาใหม่เดี๋ยวก็งงอีกอ้าวพี่มันเป็นแบ็คขวาไม่ใช่เหรอเอามาเล่น ซี บี ได้ไงก็ ถ้ามันถ้าตัวนี้เล่นสามารถเล่น ซี บี ได้นะครับเนี่ยตำแหน่งรองนะครับสามารถเล่น ซี บี ได้ ก็ด้วยแบ็คขวาที่พลังเกมรับ ร้อยสิบแหละในเกมเนี่ยไม่ก็คือตูรามตัวแรกเนี่ยครับพลังเกมรับ ร้อยสิบ นะครับทำให้มันสามารถโยกมาเล่น ซี บี ได้นะครับใครที่แบบว่าชื่นชอบอ่าหรือว่าชอบแบบกองหลังแบบพิ้วๆวิ่งไวๆเหมือนคานาวาโร่อยากอยากอัปเกรดขึ้นมาหน่อยนะผมว่าตูรามเนี่ยคือตอบโจทย์มากๆครับพลังงาน สี่จุดห้า ความไว ร้อยแปด พลังเกมรับ ร้อยสิบ แล้วก็สภาพร่างกายคือ ร้อยสี่ ส่วนสูงเนี่ย สูงกว่าคานาวาโร่ประมาณ สี่ห้า เซนแต่หุ่นเนี่ยไซส์เดียวอ่ะคานาวาโร่เลยตัวนี้ก็จะเด่นในเรื่องของการแย่งสกัดแน่นอนแล้วก็การวิ่งเบียดนะครับเป็นจุดเด่นเลยนะครับแต่ก็ก็จะมีในเรื่องของข้อเสียในลูกของลูกกลางอากาศนิดๆหน่อยๆแต่จะดีกว่าคานาวาโร่ขึ้นมานิดหน่อยนะครับแล้วก็พลังแฝงเนี่ยก็จะมีเน้น tackle ด้วย work rate ก็คือกลางสูงก็คือยืน ซี บี ได้แบบสบายแล้วก็หา ซี บี ที่แบบเล่นลูกกลางอากาศเก่งๆตัวตรงสูงมาคู่กับตูรามก็ได้นะครับส่วนราคาไม่ต้องพูดถึงพันกว่า เอ็ม นะครับ <laughs> ก็สำหรับสุลต่านหรือมีงบนะครับก็ใครเปิดได้คือสามารถเล่นแบ็คขวาก็ได้ ซี บี ก็ได้นะครับก็อารมณ์เหมือนมากินยอสนะครับตัวนี้ครับแต่มีเรื่องของอ่าพลังแฝงแล้วก็เรื่องของความไวเรื่องของพลังเกมรับที่ค่อนข้างที่จะโคตรสูงนะครับตัวนี้พลังเกมรับร้อยสิบคือโคตรเวอร์นะเรื่องของพลังเกมรับไม่ต้องพูดถึงก็เปิดมาเกือบร้อยยี่สิบนะครับเนี่ยครับการแท็กกุ้ง tackle อะไรดีๆหมดแต่จะมีข้อเสียเรื่องของลูกเรื่องของลูกการหม่งนะครับที่ผมบอกนะตอนแรกนะครับก็โอ้โหตัวนี้ค่อนข้างที่จะน่าสนใจเหมาะกับ ยู ซี บี มากๆครับเพราะว่าแบ็คขวาเนี่ยมีเก่งๆค่อนข้างที่จะเยอะแล้วเกิดใครแบบมีสตัมป์ ยู ซี โอ อยู่แล้ว ยู ซี บี ก็สามารถใช้ตูรามยืนแบ็คขวาได้แต่ถ้าเกิดใครเปิดได้มีเรามีแบ็คขวาในใจของเราชอบไปแล้วเราก็สามารถเอาตูรามไปยืน ซี บี ได้ตัวนี้ถ้าเกิดเม็ดส้มเวลสามสิบคือโคตรเถื่อนนะครับพลังเกมรับเนี่ยเกือบอ่าร้อยหกสิบเลยนะครับก็ยืน ซี บี สบายครับพลังเกมรับแบบนี้นะครับส่วนเรื่องของฝีเท้าเนี่ยไม่ต้องพูดถึงวิ่งโคตรไวครับน่าจะเป็น ซี บี ที่วิ่งโคตรไวเลยครับตัวหนึ่งนะเอาไปยืน ซี บี คือโคตรโกงนะครับก็ ไม่ต้องพูดถึงตัวนี้ผมก็ยกให้เป็นอันดับสามนะส่วนถึงมันจะเอายืน ซี บี แล้ว โอ วี อาร์ เหลือ ร้อยหก ก็ไม่เป็นไรครับผมว่าอย่าไปซีเรียสตัวนี้แม่งอย่างโกงเลยครับก็จะมีข้อเสียแค่ลูกกาอากาศแค่นั้นเองนอกนั้นคือดีหมดก็ใครที่เจอกองหน้าไวๆอ่ะถึงว่าตูรามไหวชิวครับตัวนี้สบายก็ยกให้เป็นอันดับสามนะตอนนี้เลยนะครับสำหรับตูรามตัวใหม่นะครับ ส่วนอันดับสองผมก็ยกให้เป็นสตัมป์นะตัวนี้กองหลังฮอลแลนด์หรือว่าตำนานแมนยูนะส่วนสูงเนี่ยโอเคเลยสูงใหญ่เลยครับสูงหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดหนักแปดสิบหกฝีเท้าเก้าสิบสี่พลังเกมรับหนึ่งร้อยสิบสองสภาพร่างกายหนึ่งร้อยสิบสองก็โหคือเป็นกองหลังที่ อ่าพลังเกมรับเรียกว่าเป็นระดับ top เลยนะครับคือโคตรเยอะนะครับส่วนพลังแฝงก็เสียดายถ้าถ้ามันมีพวกหม่งทรงพลังนะผมว่ามันแม่งโคตรโกงนะหม่งทรงพลังเน้น tackle เนี่ยผมว่าโกงเลยส่วนราคาเนี่ย เก้าร้อย เอ็ม เม็ดแดงประมาณแปดร้อยนะครับก็ยังไม่แรงนะผมว่าผมผมว่ายังไม่แรงนะครับแล้วก็เรื่องของพลังไม่ต้องพูดถึงก็พลังเกมรับเนี่ยเวอร์อยู่แล้วแล้วก็ร่างกายเนี่ยคือเวอร์อยู่แล้วก็ความลงความเร็วเนี่ยผมว่าสวยแล้วก็ความคล่องตัวอะไรเนี่ยผมว่าโอเคอยู่นะครับส่วนเม็ดส้มเวลสามสิบเนี่ยผมว่ามันมันเวอร์นะสำหรับเม็ดส้มก็คือสภาพร่างกายคือมันเบียดได้ทุกตัวครับแล้วก็พลังเกมรับหนึ่งร้อยหกสิบบวกนะครับแล้วก็เรื่องของความไวก็เหมือนกองหลังอันดับเจ็ดอันดับแปดอันดับเก้าอะไรเงี้ยผมว่าความไวมันใกล้ๆกับพวกตัวเก่าๆนะครับแต่เรื่องของพลังเกมรับคือมันเยอะมากๆครับหนึ่งร้อยหกสิบสี่กับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะครับตัวนี้ก็ ยกให้เป็นอันดับสองนะตอนนี้นะ เสียดายที่ไม่มีพลังแฝงนอกนั้นคือดีหมดเลย ก็เล่นในเกมจริงๆ ผมว่ามันแย่งบอลแล้วก็ hard tackle คือโคตรแม่นนะจากที่ผมใช้งานมา แต่ก็จะมีข้อเสียในเรื่องของความคล่องตัวครับถึงความรุนความเร็วมันจะโอเคแล้วแต่ความคล่องตัวมันก็อาจจะเยอะ เก้าสิบ แต่เล่นในเกมจริงๆ ก็ไม่ได้คล่องขนาดนั้นนะครับว่าจังหวะพลิกตรงพลิกตัวแต่เรื่องของการเบียดแล้วก็การ hard tackle เนี่ยผมว่ามันแม่นมากๆครับก็ยกให้ไปให้ก็ยกให้เป็นอันดับสองนะตอนนี้แล้วสำหรับสตัมนะครับ ส่วนอันดับหนึ่งก็ไม่ใช่ใครที่ไหนก็ต้องยกให้เป็นนันลูครับหรือว่าลูซิโอครับส่วนสูงเนี่ยร้อยแปดสิบแปดหนัก แปดสิบสี่ พลังงานเนี่ยคือโคตรจำเลยครับ สี่จุดห้า ท่า skill สามดาว ก็ไม่ได้พูดถึงท่า skill เลย ก็กองหลังก็ช่างมันนะครับ แล้วก็เปิดมาหน้าแรกเนี่ยความวงความไวเนี่ยฝีเท้าเนี่ยเก้าสิบหกนะครับ speed ต้น speed ปลาย แล้วก็พลังเกมรับ ร้อยสิบสามสภาพร่างกาย ร้อยสิบ นะครับก็ตัวนี้เป็น กองหลังที่พลังเกมรับเยอะที่สุดในเกมนะครับก็คือ ร้อยสิบสาม เลยนะครับส่วนพลังแฝงเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของเนทักเกิลหม่งลูกทรงพลังนะครับโหครบเครื่องจริงๆนะ work rate ก็มาตรฐานกลางสูงนะครับแล้วก็ราคาเนี่ยตอนนี้นะตอนนี้คือ พันเจ็ดร้อย นะครับเม็ดแดงคือ พันหนึ่งร้อย ก็ยังไม่ค่อยมีขายนะก็ยกให้เป็นอันดับหนึ่งสำหรับลูซิโอครับค่าพลังคือบันเวอร์ครับดูเด็เรื่องของเกมรับเนี่ยคือครบเครื่องครับแล้วก็อะไรเนี่ยผมว่ามันดีกว่าสแตมป์เยอะครับพลังวงพลังแฝงแล้วก็พลังเกมรับสภาพร่างกายเนี่ยเหมาะสมแล้วครับแล้วก็ความมุมความไวก็เกือบร้อยด้วยนะครับแล้วก็ปฏิกิริยาเนี่ยอะไรดีหมดเลยควบคุมบอมอะไรเนี่ยก็ได้นะครับความคล่องตัวเนี่ยอะไรก็ได้นะครับก็ถ้าเป็นเมโซเวลสามสิบวิ่งร้อยสิบเจ็ดนะครับพลังเกมรับร้อยหกสิบสี่สภาพร่างกายร้อยสี่สิบเก้าครบเครื่องครับตัวนี้ต้องยกให้เป็นโนหนึ่งนะผมว่าแต่ก่อนมันก็เก่งเหมือนเดิมครับแต่ตอนนะตอนนี้คือพลังมันมาเป็นพลังอนาคตนะครับถ้าใครซื้อได้ก็เล่นได้ยันปีหน้าเล่นได้อีกสองเดือนนะพลังคือโคตรเวอร์นะร้อยสิบ ร้อยสิบสองอะไรเงี้ยคือก็ต้องยกให้เขาครับลูซิโอตัวนี้คือโนหนึ่งจริงๆครับก็ผมยังไม่สัมผัสนะแต่ผมจะซื้อมาใช้ด้วยครับเพราะว่ามันโกงมากๆครับค่าพลังค่าพลังเนี่ยเห็นได้ชัดเลยนะครับแล้ว เอ ไอ ลูซิโอเนี่ยก็ดีอยู่แล้วนะก็ยกให้เป็นอันดับหนึ่งนะตอนนี้นะครับโอเคครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับเจอกันใหม่ครับ